ครับ กราบสวัสดีครับ FC ไม่รักนักสู้วิชาปลูกขนมต้มทั้งหลายนะครับวันนี้ก็ จะทำการรายงานการวิเคราะห์มวยนะครับศึกช่องอมรินทร์ซุปเปอร์ไฟท์นะครับช่อง 34 นะครับถ่ายทอดสด 16 นาฬิกานะครับ เป็นต้นไปนะครับ หลังจากชมมวยชิงแชมป์แล้วก็ต่อเนื่องเลยนะครับ ที่อมรินทร์ทีวีเลยนะครับ คู่เอกวางไว้ได้สวยครับ เรียกร้องมาดีนักจัดเลยครับเจ้าเสือใหญ่ใส่กาก้าครับ มันเลยทีนี้นะครับ ก่อนจะนำเรียนก็เหมือนเดิมครับฝากถึงผู้มีพระคุณครับสโบเบ็ด359นะครับเว็บแทงมวยออนไลน์เดี่ยวสเต็ปออกตัวบางทุนนะครับจบที่เว็บเดียว การเงินมั่นคงถาวรนะครับเบิกถอนได้ตลอด24ชั่วโมงนะครับ แอดเข้าไปเลยนะครับมีแอดนำหน้านะครับ @359 SBOBET ครับนะผมจะลงลิงก์ไว้ตรงใต้คลิปได้โพสต์เหมือนเดิมนะครับ สนใจก็เลื่อนเข้าไปดูครับจิ้มแทงได้ทุกวันนะครับไม่ว่าจะเป็นบอลนะครับ บาคาร่าสล็อตนะครับมีครบหมดนะครับ อ่ะมาไปกันเลยนะครับคู่แรกนะครับ122 ปอนด์นะครับนิเชา เอราวัณนะครับพบกับเจ้าใจรัก สอดำเนินนะครับ เจ้านิเชานี่ก็อยู่ในทีมงานของท่านร้อยตำรวจเอกเกียรติศักดิ์มูดอนะครับ ก็บางลีแหละ นะครับ เด็กหนุ่ม19 ปีครับนะจากใต้นะครับนครศรีนะครับ ไอ้นี่ประเภทตีนซ้ายหน้าดีนะครับฝีมือครบเครื่องนะครับหัวจิตหัวใจก็ มาตรฐานนะครับปลายมั่นคงนะครับ ล่าสุดนี้ไปชนะเจ้าเท่งพลันชัยนะครับส่วนเจ้าใจรักสอดำเนินนะครับก็ ทีมงาน ท่านสจเล็กเมืองนนท์นะครับ น้อง18 ปีครับมวยซ้ายนะครับ ซ้ายเจอขวาครับ ไอ้เจ้าใจรักนี่จากซ้ายจากโคราชนะครับนะ ก็ออกคล้ายๆกันนะมวยคู่นี้นะ ออกเป็นสไตล์ที่ว่าลุกได้รับได้นะครับ เกมการชกก็คาดการณ์ว่าเจ้าใจรักจะต้องเดินแน่นอนนะครับ คาดการณ์ประมาณนั้นนะครับก็มันเป็นสไตล์เดินทั้งคู่แหละนะครับ ล่าสุดก็ไปชนะเจ้าล็อกกี้วาวันทวีนะครับสำหรับเจ้าใจรักนะครับ ก็ยังชอบฝั่งของเจ้าใจรักนะครับนะผมชอบมวยซ้ายครับนะ วางแข้งซ้ายได้เนียนตานะครับ วงในก็พอๆกันนะครับลักษณะมวยคู่นี้คล้ายคลึงกันมากนะครับ กินกันก็นู่นแหละ 4-5 นั่นแหละนะครับ เบื้องต้นชอบใจรัก สอดำเนินนะครับ มาถึงคู่2ครับ พรพรหมช.5 พยัคฆ์นะครับพบกับเจ้าเพชรอรุณกบวัสดุพันภูเก็ตนะครับ พิกัด114 ปอนด์นะครับ เจ้าพรพรหมนะครับช.5 พยัคฆ์ ตอนนั้นรู้สึกจะขึ้นโปรแกรมไว้กับเจ้าหนึ่งปัตตภี โรงเรียนกีฬาลำปางนะครับ ในตั้งแต่วันที่6 ธันวาคมนู่นแหละนะครับก็ไม่ได้ต่อยมั้ง นะครับ ก็เลย ย้ายมาวันนี้เลยนะครับ ล่าสุดนี่ไปชนะเจ้าอะไรสองพยัคฆ์เอ็มเอกชาตินะครับ ก่อนหน้านั้นก็ไปแพ้เจ้านำพลศักดิ์รังสิตนะครับ มาถึงเจ้าเพชรอรุณกบวัสดุพันภูเก็ตนะครับล่าสุดนี่ไปแพ้เจ้าเพชรนำชัยออสตึกแดงนะครับ ฝีมือคล้ายๆกันนะครับ ประเภทฝีมือหลักเหลี่ยมพอๆกันนะครับแต่เจ้าพรพรหมจะได้ข่มขี่อยู่ตรงที่มี หัวจิตหัวใจที่ห้าวหาญกว่านะครับปอดใหญ่ปลายแรงกว่านะครับ จัดหนักไปเลยครับพรพรหมช.5 พยัคฆ์ครับชอบมากๆนะครับจะเป็นทีเด็ดได้หรือไม่รอหลังช่างเจอกันอีกทีนะครับ มาถึงคู่3ครับ มาถึงคู่3ก็เป็นการพบกันระหว่างเจ้าพรเสน่ห์นะครับส.ภูมิพัฒน์ พบกับเจ้า ยอดเพชรพอเจริญแพทย์นะครับ เจ้าพรเสน่ห์นะครับดีกรีก็เป็นแชมป์ มวยรอบ TOA นะครับครั้งที่1นะครับแชมป์มวยรอบ ประเภทที่ว่า โอ้โห ในนี่เหนียวปานตุ๊กแกครับลายนี้นะครับขุนเข่าตังเมสมฉายาจริงๆนะครับ ครบเครื่องหลากหลายครับในนี่เหนียวนะครับเหนียวดุดัน ศอกคมนะครับ ปลายแรงปอดใหญ่ เก่งจริงลายนี้นะครับล่าสุดชนะชิลีหลวงช.5 พยัคฆ์ ส่วนเจ้ายอดเพชรพอเจริญแพทย์นะครับหรือว่าเจ้าศักดิ์มงคลสมศักดิ์ก่อสร้างนะครับ ไอ้หมอนี่ก็20 ปี เป็นมวยขวานะครับจากโคราชนะครับเจ้าพรเสน่ห์นี่จากนครศรีธรรมราชซ้ายก็ได้ขวาก็ดีรุ่นพี่22 ปีพรเสน่ห์นะครับ เจ้ายอดเพชรพอเจริญแพทย์นะครับหรือว่าเจ้าศักดิ์มงคลสมศักดิ์ก่อสร้างนะครับลายนี้ก็สูงยาวนะครับฝีมือครบเครื่องหลากหลาย ปลายมั่นคงนะครับ วันนั้นก็ขึ้นมาเป็นต่อตั้งเยอะนะครับ แพ้ได้นะครับนะเจอรุ่นพี่เก๋าเจอมวยเก๋าอย่างรุ่นพี่อย่างเจ้าบิ๊กแบงค์ชอโคโยฮะ นะครับเสร็จเจ้าบิ๊กแบงค์ไปในวันนั้นนะครับที่ไหนเกตสีไงไม่รู้นะครับประมาณนี้ วันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับจัดหนักจัดเต็มครับชอบมากๆครับพรเสน่ห์สภูมิพัฒน์ครับ ก็คงจะซ้อมอยู่สเทียนโพเหมือนเดิมแหละนะครับ เจ้าพรเสน่ห์นะครับชอบมากๆนะครับ มาถึงคู่เอกครับ128 ปอนด์นะครับเจ้าเสือใหญ่สอเดชพันธ์นะครับ พบกับเจ้ากาก้าแป๊ะมินบุรีนะครับ แรกเริ่มเดิมทีนั้นจะเป็นคู่ของเจ้าประตักเพชร VK เขาใหญ่นะครับพบกับเจ้าลุงเพชรเพชรเจริญ ทีนี้ก็เลยสลับสับเปลี่ยนกันนะครับ ในเมื่อคู่2เขาลงตัวแล้ว ก็คู่ที่1วันที่7นะครับไอ้คู่ที่2วันที่7ก็โอเคเป็นเจ้าสิงห์ดำกับเจ้า เพชรน้ำชัยนะครับวันที่7ที่ผ่านมานะครับ เจ้าเสือใหญ่สอเดชพันธ์ครับขุนเข่าลอย ลายสุดท้ายและดีที่สุดครับ19 ปีขวาจากกทมเด็กเทพครับแถวแถวจตุจักรนะครับ ล่าสุดนี่ไปชนะน็อกเจ้าโดมพลันชัยนะครับเข่าลอยสวยงามครับ เจ้าโดมโดนเข่าลอยเข้าปลายคางถึงน็อกเลยวันนั้นนะครับ โอ้โหภาพสวยงามจริงๆนะครับ ได้ศิลปะแม่ไม้โอ้ได้เยอะนะครับวันนั้นเจ้าเสือใหญ่นะครับได้รางวัลเยอะแยะเลยนะครับ ส่วนเจ้ากาก้าเนี่ยอยู่ทีมงาน แปะมินบุรีนะครับ22 ปีรุ่นพี่นะครับ มวยขวานะครับขวากับขวาหมอเนี่ยก็จากกัมพูชานะครับ เป็นเด็กกัมพูชาก็มา เจริญรุ่งเรืองทางด้านศิลปะแม่ไม้มวยไทยในเมืองไทย มาตั้งนานเลยล่ะตั้งแต่สมัยมันชื่อไอ้ทมินดำอวันเชิดนั่น นานแล้วแหละเมื่อก่อนทมินดำอวันเชิดนะครับชื่อเก่าของเขา ล่าสุดก็ไปหักปากกาเซียนครับชนะกำชัยพอหลักบุญนะครับ โอ้โห คนกันงึดงวนคนนี่งงกันทั้งประเทศนะครับรวมไปถึงเสียแขกครับงงเลย ไม่ว่าแต่เสียแขกแล้วครับผมก็งงเหมือนกันนะครับ นี่แหละระบบปิดนะครับเล่นทำมาค้าขายครับอย่าแค่อย่าฝังนะครับอยู่ตัวดีก็อย่าลืมบังทุน เบื้องต้นนะครับ ชอบเจ้าเสือใหญ่สอเดชพันธ์ครับขุนเข่าลอยนะครับ ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันหลังช่างนะครับ สรุปให้อีกทีนะครับก่อนจะสรุปก็ฝากไว้ด้วยครับสโบเบ็ด359เว็บแทงมวยออนไลน์ นะครับผู้สนับสนุนนะครับฝากไว้ด้วยนะครับ0880511112ครับโทรสอบถามดูได้เลย แล้วก็ปลาหมึกสดย่างนะครับซีฟู้ดนะครับน้ำจิ้มรสเด็ดซีฟู้ดน้ำจิ้มสูตรพิเศษของเขาเองนะครับ ท่านใดที่อยากจะสนใจเป็นแฟรนไชส์นะครับสนใจก็ติดต่อไปที่เสียนนท์ล็อก3นะครับ0876249933ครับโทรสอบถามดูได้เลยนะครับสนใจอยากจะเป็นแฟรนไชส์ครับขาย รถเข็นนะครับรถเข็นไฮเทคนะครับมีแผงโซลาร์เซลล์ให้อย่างดีนะครับแผงโซลาร์เซลล์ขนาดใหญ่นะครับ ในราคาที่ จับจองได้นะครับ อ่ะ บัตรมวยถ้ามีการเปลี่ยนแปลงก็ไปเจอกับผมอีกทีนะครับในชอบหลังช่างเลยนะครับ นะ แล้วก็การปรับเปลี่ยนคู่มวยทีนี้ก็คงจะเจอกันรักชอบหลังช่างเลยทีเดียวนะครับ สำหรับคลิปนี้ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับออกจากบ้านจากเรือนก็อย่าลืมแมสนะครับนะอย่าลืมแมสนะครับป้องกันช่วยกันนะครับ เพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับแล้วก็เจ้าโควิดมันจะได้จบสักทีนะครับ อ่ะจากลาไปด้วยดีสวัสดีครับ